สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยจากช่องจอย เอ็น ที พี นะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็น้องจอยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
ครับ สวัสดีครับผม
พี่
ผมน้องเชนจากช่องลองดูโอเคนะครับ ก็วันนี้เนี่ย จอยเนี่ยก็มา ทำกับข้าวให้เรากินนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเอ่อบอกไว้หลายครั้งนะว่าจะเข้ามาเนี่ย ก็วันนี้เนี่ยผมลืมไปนะครับว่าเอ่อจอยเนี่ยจะเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งผมขึ้นมาถึงก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็ผมก็ต้องลงไปรับเขาอีกทีหนึ่งนะ มาถึงอีกทีมืดเลยนะพี่นะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็คงจะให้จอยเนี่ยทำกับข้าวนะครับผม
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็
ครับ
เราก็ยังมีกับอีกคนหนึ่งนะคะพี่ๆ
ครับนี่เลยครับขาดไม่ได้เลยครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมดินนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนด้วยกันนะสมัยเราเรียนช่วงมปลายนะทุกคนก็
ใช่ ครับผม
หลังจากจบไปก็ต่างคนต่างแยกย้ายก็ ต้องขอบคุณพวก YouTube นะครับ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้กลับมาเจอกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ก็มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีคลิปด้วยการแบบการเดินทางเข้าป่า อาจจะมีให้ดูอีกเรื่อยๆนะทุกคนวันนี้ก็เพื่อนมาเซอร์ไพรส์เลยในช่วงเย็นมากเลย
ค่ะ อันนี้ก็น้องจอยตามขึ้นมาเนี่ยไม่คิดว่าจะจะสูงขนาดนี้นะคะ โอ้โหเป็นครั้งแรกเลย
อ่าฮะ
โอ้โห
บอกเลยสั่นเหมือนกัน
ใช
สั่น่อ่าฮะ
โอ้โห คือ มันสูงมากเลยค่ะพี่ๆ น้องจอยไม่เคยขึ้นมานอนบนแคร่ที่สูงขนาดนี้เลยนะคะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ไงใช่ไหม
คือน้องจอยยอมรับเลยค่ะว่า โอ้โห เก่งกันมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาสร้างบนต้นไม้ได้ขนาดนี้นะคะ
เสี่ยวเปล่า
เสียว ขึ้นมานี่ขาสั่นเลยค่ะ
อืมขาสั่นเลย
อือหือ ตอนนี้ก็คือมือไม้สั่นยังไม่หายสั่นเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจอยจะไปทำกับข้าวก่อนนะคะพี่ๆนะ
อือฮึ ก่อไฟเรียบร้อยละ
ใช่ เขาก่อไฟเรียบร้อยแล้วเราหน้าที่ทำกับข้าวค่ะ
ครับ
อุ้ยขอดู ไม่อู้ลือ
ใน <laughs> ในขณะที่ทำกับข้าวนะพี่นะ คือควันฝายมันตีมาตรงหน้าเลยแล้วทีนี้ทำไป
ใช่ใช่
เนี่ยร้องไปครับ <laughs> ดู
อื ม
ทำไปร้องไปน่าสงสารมากเลย
มีผู้บอกคนไหนไม่รักวะเนี่ย
เออก็น่าได้ดี
โอ้โห นั่นมันนั่งร้องไห้อย่างงี้ไม่เอานะ
ดูดิเนี่ย
อ่ะจะทำกับข้าวต่อหรือว่าจะร้องไห้ก่อน
เออ
ทำต่อทำต่อ
เออ ให้นั่งร้องไห้ก่อนได้นะ
อ๋อโอเคนี่ต้องสสลับมาอยู่อีกด้านหนึ่งเพราะว่าลมพัดไปฝั่งนู้น
อืม
อ่ะโอเค
ได้ค่ะ
โอ้โห โอ้โหฝีมือไม่ธรรมดานี่หว่าถึงกับไฟลุกลามเลย
<laughs>
เอาใส่ไปอีกชิ้นหนึ่งดิ
มันเต็มแล้วนะเพื่อน
เอ้ยใ
ใส่ไปเลย
อ่ะใส่เลย
ส่ไปเลย
โอเค
โอ้โห
ค่ะ วันนี้ก็น้องจอยมาทำกับข้าวให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็มีเมนูเกาเหลา แล้วก็ผัด
ครับ
นะคะ ผัดผัดเผ็ดหน่อไม้แล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
โอ้ซึ้งน้ำตาไหลมากเลยไหลไม่หยุดสักทีเนี่ย อืม
ไหลไม่หยุดเลยใช่ไหมเพื่อน
อืม อื้อหือ อบอุ่นเลยทีเดียว
อืม ค่ะ ตอนนี้น้องจอยกับ เพื่อนดิดกับเพื่อนเชนก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ครับผม เรียบร้อยอิ่มโอ้โหอร่อยมากเลยอะอิ่มปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องรีบเอ่อผูก
คือ ใช่ไหม
ผูกเป
เปลเลยผูกเปลเสร็จโอ้โหง่วงนอนมากเพราะว่า
<laughs>
เสร็จจากทานข้าวนะเราก็คุยเล่นกันสักพักใหญ่ๆแล้วนะ
ใช
ใช่นาน่นานอยู่
ครับ อืม
ครั้งนี้ก็คือน้องจอยขึ้นมานอนข้างบนเนี้ยก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะพี่ๆตอนขึ้นมาเนี่ยก็คือขาสั่นตัวสั่นหมดเลย
ครับ ครับ
กว่าจะขึ้นมาได้แต่ละขั้นเนี่ยเพื่อนดิดบอกว่าไหวไหม
อืม
ถามอยู่ไหวไหมพอขึ้นมาอยู่ <laughs> ถามแบบทีๆเลยไอ้เราก็หายใจลึกๆลึกๆก็ขึ้นมาแต่ละขั้นแต่ละขั้นอันนี้ก็คือพอได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือตอนเนี้ยก็คือความรู้สึกตอนนี้ก็คือมีมัน
ถาม ถามแบบถี่ๆเลย เริ่มชินละ
มันเริ่มชินแล้วก็บรรยากาศลมพัดไปมาเนี่ยรู้สึกแบบมีความสุขเย็นสบายทำให้เราแบบง่วงนอนมากๆเลยนะคะ
ครับ อือฮึ
ตอนนี้ก็คือเราก็คุยเล่นกันมาได้พักหนึ่งแล้วแล้วก็วันเนี้ยน้องจอยก็ถือคือมาทำกับข้าวให้เพื่อนด้วยแหละนะคะ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มาแล้วนะคะ
อืม
คือ
คุยคุยกับผมไว้ว่าอยากมาสัมผัสเอ่อ
<laughs>
บนห้างแบบเนี้ยเพราะว่าไม่เคยสัมผัสเลยดูอย่างในคลิปเนี่ยเอ้ยสุดมัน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 สูงอะไรหรือเป่ล่า
ใช ใช่ตอนเห็นในคลิปที่เพื่อนเชนลงนะคะพี่ๆ
ดูไม่ค่อยสูงใช่ไหม
ไม่สูงเท่าไหร่แบบพอดีแบบไม่สูงมากนะคะแต่มามาเจอของจริงเนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างในคลิปเลยนะคะพี่ๆมันสูงมากๆนะคะ
อ่า ขาสั่นเลยน่าสงสารมากเลยตอนขึ้นมา
คือ <laughs> คือน้องจอยเนี่ยพยายามไม่คิดนะคะว่าคือจะไม่คิดถึงการที่แบบถ้าเราเราตกลงไปหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยคือไม่ต้องนึกภาพตอนนั้นเลยนะคะพี่ๆคือไม่รอดนะคะบอกไว้เลยเพราะมันสูงมาก
อ๋อ อือฮึ
เอ่อน้องจอยเนี่ยตอนแรกขึ้นมาเนี่ยยังสั่นอยู่เลย แล้วก็คิดมั่วซั่วไปหมดนะคะ ด้วยอาการกลัวด้วย แล้วก็ใจสั่นมือไม้สั่น
โอ้โหนี่จะบอกว่าตอนที่มาทำแรกๆเนี่ยมาทำคนเดียวนะ
<laughs> ใช่
ขึ้น
สุดยอด
ทั้งหมดนี้ทำคนเดียวนะ
ใช่ถึง
แรกๆเลยอะ
ถามถามถามเชนเลยว่าขึ้นมาคนเดียวใช่ไหมทำคนเดียว โอ้โหต้นไม้สองอันนี้มันต้นไม้สองต้นเหรอ
ต้น
สองต้น
สองต้นเลย
สองต้น ต้นนู้นต้นนี้
เออ ใช่มันสองต้น โอ้โห
คิดดูลำบากขนาดไหน
ใช่น้องคือยอมรับเลยว่าสุดยอดลงทุนมาก
อืมจริงๆยังมีสูงกว่านี้
<laughs> โอ้โหสูงกว่าแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ครับ
น้องจอยน้องจอยนึกภาพแค่ว่ามันมันมันไม่สูงมันสูง แต่ว่าไม่ไม่ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ
อืม
พี่ๆคือมันมันสูงมากเลยค่ะ แต่ขึ้นมาแล้วก็คือมันชินกับที่แล้วไงน้องจอยก็เลย
ไม่ค่อยกลัวละ
ไม่กลัวแล้วก็คืนนี้ก็คิดว่าลม
แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ
ใช
อืม
่
ก็ดิ้นไปไหนไม่ได้เลยกลัวแบบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเพราะว่าการตกเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยมันพังไปแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเพื่อนนะอ่าเพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่เคยขึ้นที่สูงแบบนี้มาก่อนนะครับผมแต่สำหรับเราเนี่ยมันก็ชินไปแล้วหลายๆคนเนี่ยถามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหลายครั้งมากเลยนอนแบบเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเออเขาบอกว่ากลัวแบบตกไงแต่เราชินชินแล้วไงเราเรากล้าที่จะนอน
<laughs> อ่าแล้วคือตอนแรกเนี่ยจอยถามจอยถามเพื่อนเชนว่าจะให้จอยนอนยังไงเพื่อนเชนบอกว่าจะผูกเปลให้จอยตรงนั้นนะคะที่ที่เพื่อนเชนนอนนั่นน่ะ
อืม อืมแต่เขาไม่กล้านอน
จอยก็ จอยไม่จอยบอกจอยไม่เอาจะกลัวถ้าคือถ้าตกลงไปทีหนึ่งนี่ไม่อยากไม่อยากนึกภาพ
ใช่ก็เลยแบบเปลี่ยนสถานที่คือ
<laughs>
มาจากตรงนี้ไปตรงนู้นมันจะได้อยู่ตรงกลางเลยถ้าตกลงไปก็ถึงพื้นแค่ตรงนี้
เออใช่อย่างนี้มันปลอดภัยแบบเราเราสบายใจด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ครับผม
ค่ะเราก็คุยเล่นกันมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเราเราเนี่ยก็ง่วงนอนกันแล้วนะคะทุกคน
ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องจอคือพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ
อืม
ว่าอยู่ด้านบนเนี่ยมันสวยแบบเออมันมันจะออกมาในยังไงนะคะเพื่อนๆนะ
รอติดตามแล้วกันนะพรุ่งนี้เช้า
อ่ารอติดตามพรุ่งนี้เช้านะคะเดี๋ยวเจอแสงแสงใหม่วันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
คืนนี้ขออนุญาตนอนก่อนนะคะพี่ๆนะบ๊ายบา
ครับ บ๊ายบายครับผม
ย อ๋อ ตื่นแล้วดิ <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือกำลังปลุก เพื่อนเชนกับเพื่อนดิดอยู่นะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีเกินนะคะทุกคน ไม่ตื่นสักที ลมพัดเย็นสบาย อันนี้ก็คือลมพัดแรงๆ เบาๆ แล้วก็ลมหนาวๆ อ่า
อืม
อากาศดีมากเลยนะคะ น้องจอยก็อยากจะหลับต่อนะคะ
อืม
<laughs>
โอ้โหบรรยากาศตอนเช้าๆมืดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ หนาวมากๆเลยนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ย หลับแบบ ตุยเลย
<laughs>
เด็ดตื่นแต่ละเด็ด อืม
เพื่อน เพื่อนดิดนี่แบบ
<laughs>
ง่วงจัดเลยนะคะ ดูจากลักษณะแล้วไม่อยากตื่นเลยนะคะ บรรยากาศอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
<laughs>
เห็นปะลมพัดมาตลอดเลย
ใช่
อืม เดี๋ยวจะกินกาแฟกว่า
อ่า เดี๋ยวน้องจอยจะจุดไฟแล้วก็กินกาแฟสักนิดนึง
อือหือกินกาแฟโอ้โห่
ใช
กินกาแฟนี่แต่เช้าก็ดีนะ <laughs>
<laughs>
โอเคให้กินกาแฟรอกินกาแฟนะ
โอเคค่ะ
เป็นไง บรรยากาศตอนช่วงเช้าๆเป็นไง
บรรยากาศดีมาก
ดีใช่ไหม
อากาศลมพัดไปมา ทั้งความเย็นทั้งไอแดด
อืม
ได้เลย
ไอแดดมีด้วยเหรอ
ก็ความร้อนไง ความร้อนของแดดมาหน่อยนึง
อืม
แล้วก็ลมก็พัด
รู้สึกว่ามันจะมีแต่ควันนะ
ควันก็มาด้วย ค่ะ ตอนนี้เราสองสามคนก็กินกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ เราจะเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะคะ เพื่อนๆ
อือฮึ
อ่า น้องจอยจะเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อคืนเนี่ย ที่นอนเนี่ยก็คือฝันด้วยนะคะ ฝันว่ามีผู้ชายท่านหนึ่งคนหนึ่ง
อืม
ก็คือใส่เสื้อธรรมดาเสื้อยืดเสื้อเนี่ยออกสีน้ำตาลออกสีดำๆก็ไม่ดำร่างกายเนี่ยแต่งตัวก็ไม่ค่อยไม่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสะอาดนะคะ
อือฮึ อือฮึ ใช่คนนี้ป่ะ
ไม่ใช่คนนี้
<chuckles> อ๋อ
ร่างกายคือคืออวบๆอืมหน้าตาก็ไม่ค่อยยิ้มแย้มเดินอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะผู้ชายเดินไปเดินมาอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออ อืม
น้องจอยก็เลยตื่นขึ้นมาถามเพื่อนๆว่าเมื่อคืนเนี่ยได้ฝันอะไรกันไหม
อือฮึ
อืม
อ่า
ก็ลืมเล่าให้จอยฟังนะครับผม ก็คือแบบว่า ไอ้ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเนี่ยเคยเข้ามานะฮะนะแล้วก็ ได้เจออะไรแปลกๆเนี่ยหลายครั้งพอสมควรนะฮะซึ่งผมไม่ได้เล่าให้เพื่อนจอยฟังตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมข้างล่างเนี่ยจะมี
ฝาก ฝาก ไม่ใช่อันนี้
จอมปลวกอยู่นะครับบางคนเนี่ยเชื่อว่าจะมีเจ้าที่จอมปลวกแบบนี้เนี่ยก็จะมี ใหญ่ๆเลยข้างล่างสองที่นะครับผม
ไม่ใช่อยู่ไหน
นะก็กลัวว่าแบบว่าเพื่อนจอยจะกลัวก็เลยไม่ได้เล่าให้นะครับผมก็ให้มาเล่าตอน กลาง ตอนเช้าๆแบบนี้ซะดีกว่านะครับผมแล้วก็ค่อยมาบอกนะฮะ เออก็สิ่งที่เขาฝันเนี่ยก็เป็น ฝันที่แปลกๆเหมือนกันนะครับผม นะ ลักษณะเนี่ยเขาเล่าว่ามีผู้ชายเนี่ยมายืนอยู่ข้างล่างนะครับผม
แล้วก็เดินไปเดินมา
ทำตัว เดินไปเดินมาใช่ไหม
อืมเดินไปเดินมาด้วย
ใช่
ผมก็คาดว่าคงไม่ใช่เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ลงไปใช่ไหม
<laughs>
ลงไปเมื่อคืนนะ
เฮ้ย เขาลงไปอ่ะ
ลงไปตอนไหน
อืม
เออลงไปตอนไหน
ไม่
แต่แต่
ในฝันนะ
แต่ไม่ใช่นะแต่หน้าตานี่ไม่ใช่เราหุ่นเราหุ่นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนดิดแล้ว
อ๋อ อ๋อ ได้เอาชุดมาเปลี่ยนหรือเปล่า
เอามาเปลี่ยนดิ
<laughs>
คือเต็มกระเป๋าอะ
<chuckles> ครับผม ก็คือพูดไปแบบนี้นะครับพี่ๆอาจจะดูว่า พูดไปยิ้มไปอาจจะดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยเนี่ยนะแต่จริงๆเรา ฝัน อ่าแบบนี้เนี่ยก็แปลกๆเหมือนกันนะใช่ไหมดิด
ใช่
แล้วดิดฝันอะไรเปล่า
ไม่นะ ไม่รู้จะฝันอะไรไม่มีเรื่องให้ฝัน
อืม ไม่ได้ฝัน อืมสงสัยไม่มีเรื่องให้เครียดนะฮะช่วงนี้มีความสุขสบายดีนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวน้องจอยจะเก็บข้าวของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็พบกันใหม่ใน
อือฮึ
คลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆนะรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะน้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพี่ๆดูกันนะคะพี่ๆนะ ตอนนี้ก็เราสามคนเนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนละกันเนาะ บ๊ายบาย